It's my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
อืมสวัสดีครับไปกับผม RitwinterZ ซึ่งวันนี้มีกับผมในเกม Eyes The Horror Game นั่นเอง ซึ่งทำไมก็ซึ่งจะเป็นยังไงก็ ไปเล่นกันเลยครับผม ซึ่งผมเคยเล่นเกมนี้แล้วแหละ ตอนที่แบบเป็นเวอร์ชันมือถือนะฮะ ซึ่งความจริงอ่ะในคอมอ่ะมันมีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าจะเป็นไงก็ไปดูกัน ผมเล่นในมือถือแล้วแต่ไม่เคยเล่นในคอมเลย อ่าประมาณหกโมงครึ่งครับผม อ่าฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับ การทำธุรกิจนี่นะ อ๋อตรวจสอบแล้วใช่ไหม ก็ประมาณมีถุงประมาณยี่สิบถุงนะ ถ้ามีกุญแจประตูอยู่ มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมล่ะ เอาแผนที่นี่ไป สถานที่นี้มันใหญ่มาก แล้วก็ล็อกเอานะ เลเวลปกติ เก็บถุงเงินยี่สิบถุง แล้วก็จากเมื่อเก็บครบก็ออกจากทางออก ซ่อนหรือวิ่งหนีจาก ผีหิว ว้าว โอ้โหเมาส์หมุนเลยไวไวมาก วางจ้าเลย เพราะกูไม่ชอบความมืด เด็ดกุญแจ กุญแจห้องใต้ดินนะผมเปิดมาเจอเลยเว้ย กูดวงดีจริงๆ Push the door to open กด M เปิดแผนที่ ซึ่งเกมนี้มันเกมแบบเก่ามากนะ กูเมาส์หมุนไวอยู่นะ ไม่ชินเมาส์เลย แต่ประมาณนี้แหละกำลังดี เยสดวงตากด Q เพื่อ สังเกตมุมมองของผีนะ ซึ่งเวลาผีมาเนี่ยของมันจะสั่น ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Eyes มาก่อนนี่น่าจะรู้ดีนะฮะ แหม ตอนฉันไม่ได้หรอก เกมนี้ก็ง่ายๆครับผมเป็นการอ่าเก็บถุงเงิน เด็กเกอร์ Brother พี่น้องเด็กเกอร์ โอ้ เฮ้ย นั่นไงของสั่น เหี้ยเหี้ยละ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้เออเออเหี้ยเหี้ยอะไรวะ ผมผมผมพูดอยู่ว่าผีมาของมันจะสั่นนะฮะกูก็ลืมตัวไปหน่อย รอจนกว่าเสียงสั่นมันจะหายแล้วค่อยออกไปนะ <coughs> เกมนี้ก็ง่ายใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง โอ้โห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  ขึ้นข้างบนแหละ โอเค แอบแซบข้างล่างต่อดีกา เฮ้ยชั้นบนเนี่ยดีแล้วนะฮะ เหี้ยละเหี้ยละ เหตุผลที่ผมต้องขึ้นข้างบนก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราลงข้างล่างเนี่ยมันจะออกยากนะผมเลยจะขึ้นข้างบน เป็นไงสเต็ปผม เจ๋งไหมล่ะ นี่เอ๊ะอะไร รหัสเซฟหนึ่ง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  อ่าปิ้นดวงตามาใช้แทนกันไปก่อน ซึ่งผมเคยเล่นเวอร์ชันโทรศัพท์มาก่อนแล้วไงผมก็เลยเล่นเป็น เขาเรียกมีประสบการณ์อ่ามาละ อะไรวะเนี่ยมันคือแป้ง เฮ้ย ฟังเพลง บรรยากาศน่ากลัวอย่างนี้ต้องเปิดเพลงฟัง อ่ะ เพลงมัน โจโจ ผมเพิ่งเคยฟังเพลงนี้แบบเต็มเพลงครั้งแรกเลยนะ ที่แบบเวอร์ชันโทรศัพท์แบบจะฟังแค่แบบครึ่งหนึ่งอะ พอแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไปไหนกันพอดี อ่ะ save มา ให้รหัส save กูมาทำส้นตีนเลยวะเนี่ย แม่ ขนาดขวดมันยังเขย่าได้ ดู เพลงมันรีรันนะ โอ้โหย โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีกูเข้ามาทันนะเนี่ย เรามีกุญแจห้องใต้ดินอยู่หายห่วง ผีอยู่แถวนี้แน่นอนนะ ไม่สบายใจ แน่ มับมับ อ่า อ่านี่เหมือนมีอะไรล็อกอยู่ โอ้โหยังได้ยินเสียงเพลงอยู่เลย นั่น นั่น มันมาอีกแล้วครับท่าน มันมาอีกแล้วครับท่าน วิ่งแล้วเรามีเหนื่อยเลยนะ ต้องระวัง กูเก็บมาได้กี่ถุงแล้ววะเนี่ย โอ้โห แง้มประตู โอ้โห แม่งมาไวซะด้วย โอ้ ตอกนี้มีไหม แน่ ถุงเดียวฮะ อีกถุงเดียวนั้น เออ นั่น ผี ผี โอ้โห บินโคตรไวสัตว์ ไปเลยเว้ย น่ายินดีด้วยนะพวก ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม ทำไมได้ถึงไม่ รับโทรศัพท์ฉันล่ะ ฉันไม่อยากจะพูดตอนนี้อ่ะ โทษทีนะ อะไรเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างในบ้านหลังนี้ มันตามฉันมา ฉันรู้สึกได้ มันอยู่นี่แล้ว ขาดการเชื่อมต่อ ก็ตามนั้นแหละฮะ เกมก็สั้นๆแหละ ถ้าเกิดเรารู้วิธีเล่นแล้ว โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ หรือกด subscribe ผมด้วยครับ ขอบคุณมาก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ